กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูกันในคลิปนี้นะฮะ ซึ่งในคลิปเนี่ยเราจะมาสอนสร้าง map ใน Roblox EP 1 นะฮะ โอเค เนื้อหาในวันนี้เนี่ยนะ เราจะมาสอนตัด part กัน ซึ่งในการตัด part เนี่ยนะ มันไม่ได้ยากอะไรหรอก เดี๋ยวเราจะไปสอนทีละขั้นตอน และก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมบอกไว้เลยว่ากว่าจะได้ทำเนี่ยนานมาก เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปมาประมาณ 9 เดือนที่แล้ว หรือว่า ปีนึงก็ได้นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ โอเค กว่าจะได้อัดคลิปนี้ถือว่านานมากนะฮะ เพราะว่าทำใจอยู่นานเลย แล้วก็กว่าจะได้นี่ก็ไม่นานใช้ได้เลย โอเค และ ไปเข้าเนื้อหากัน โอเค ขั้นตอนที่ 1 นั้นง่ายมากเลย เพราะว่าอย่างแรกเราต้องเข้ามาก่อน อย่างแรกเราต้องเข้ามาที่ Roblox Studio ก่อนนะฮะ ถ้าเราไม่เข้ามาก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บให้เราเลือก map ที่เราต้องการจะตัด part หรือ map ที่เราสร้างไว้อยู่แล้วก็ได้ พอเข้ามาเห็นคำว่าชิ้นส่วนไหมฮะ ให้กดคลิกไปเลย เนี่ย มันก็จะบวก part ขึ้นมา basic อยู่แล้วเพราะไง ถ้าทุกคนแบบไปดูช่องอื่นที่เขาแบบสอนใช้ Roblox Studio ก็น่าจะรู้นะ โอเค แต่วันนี้เนี่ยเราจะไม่ทำแบบนั้น เราจะมาสอนตัด part เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน เราจะสอนนานมากไม่ได้ โอเค มา พอเรา part มาเสร็จใช่ไหมเพราะใช่ตามชื่อคลิปเราจะตัด part กัน ให้เราลาก part หรือว่า ไม่สิ เราจะทำยังไงก็ได้เราสมมติอยากสร้าง อุโมงค์ใช่ไหมเราก็เลือก part วงกลมมา เลือก part วงกลมมาปักอันชอด้วย เพื่อจะได้ไม่ร่วง เอา part วงกลมมาเอาลอยขึ้น ชึบ เห็นไหมขยาย ขยาย แบบนี้ ให้เรา ทำการ Copy หรือกด Ctrl D ก็ได้ ปุ๊บ มันก็จะเป็นการ Copy ซ้อนทับกัน ให้เรา ทำการขยับแกนให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีเนี่ยแหละ แล้วแต่ทุกคนเลย จากนั้น เราจะมี 2 หลัก อย่างแรกนะ ตัวที่ 1 จะเป็นตัวที่จะตัด part ตัวที่ 2 จะเป็นตัวที่ถูกตัด เพราะฉะนั้นตัวที่เราต้องการจะเอาไว้ก็คือตัวที่ถูกตัด เพราะฉะนั้นไอตัวที่มันจะตัด part เนี่ย มันจะถูกรวมเข้าไปใน part นี้ หรือง่ายๆว่าจะถูกลบออกไปนั่นแหละ ก็ไอตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นตัว เอาไว้ตัด เพราะว่ามันจะเป็นรูใช่ไหมล่ะ ตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวถูกตัด เพราะฉะนั้นพอเรามาตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม ให้เราหาเมนูคำว่า โมเดล กดคลิกเข้าไป จะมีหน้าต่างหลายอันเลย จะมี color วัสดุ แล้วก็ตรึงอะไรเหมือนเดิม เดี๋ยวจะมาดูเมนูท้ายกัน เมนูด้านท้ายจะเป็นแบบ 4 เมนู ซึ่งถ้าเราไม่กด part เนี่ย มันจะไม่สามารถกดได้นะฮะ แล้วก็ถ้าเราจะให้มันกดได้เนี่ยนะ ให้กดคลิกไปที่ part ที่เรา โอ้ยไม่ใช่ มันไปเรื่อยแล้ว ให้เรากดคลิกไปที่ part อย่างนี้มันจะแสดงขึ้นมา มันกดตัวสองอันกลางไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้กดรวมนี่หรือเราจะกดที่คลิกที่ part แล้วก็กดอันท้ายสุด มันจะเป็นสีแดง แล้วมันจะมีคำว่าแยก แยกก็คือย้อนกลับ เอาง่ายๆ เนี่ยเห็นไหมมันจะแยกก็คือย้อนกลับ อันนี้คือถ้าเป็นสีแดงเนี่ยนะ เอาง่ายว่าจะเป็นโปร่งใสแหละ มันสีไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะว่าดูนะ สีมันจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวปรับ user part color เห็นไหม ถ้าเราปรับปุ๊บ บางทีสีมันอาจจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมเอาแบบให้เห็นแบบภาพชัดๆดีกว่า เดี๋ยวผมทำให้แบบเห็นภาพชัดๆนี้เราคืนค่ามันก่อน แล้วเราปรับเป็นสีฟ้าปึ๊บ เห็นไหม มันจะเป็นแบบโปร่งใส เห็นไหม มันจะเป็นตามสีไม่ตามสีที่เราอันนี้เลย อันนี้จะเป็นสีแดง หรือมันเป็นสีขาวแล้วมันก็จะเป็นสีแดงให้ มันจะเป็นอย่างนี้ให้นะ เนี่ย อันนี้คือตัวที่มันจะตัด part เนี่ยนะ มันจะขึ้นอย่างนี้เลยเนี่ย ตัวที่ตัด part มันจะเป็นแบบลบเลย สีแดงๆใต้ล่างอ่ะ เอาง่ายๆ ตรงนี้เนี่ย รู้อยู่แล้วแหละ แล้วเราก็เอาตัวที่จะถูกตัดก็คือเจ้าตัว part ธรรมดานี่แหละ มันจะเป็น part ธรรมดา วิธีการตัดไม่ยากครับ กดคลิกที่ตรงนี้ กด Ctrl หรือกด Shift ค้างไว้นะ ห้ามกดปุ๊บกดไม่ได้นะ เราต้องกด เอาง่ายว่ากดค้างไว้ก่อนนะกดไว้แล้วนะ ตอนนี้กดแล้วนะ กดค้างแล้วก็กดคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ปล่อยได้ อย่างนี้มันจะเป็น part 2อันเนี่ย มันจะกดคลิกรวมกันละ ให้เราหาเมนูที่ชื่ออันนี้ ให้เรากดคลิกไปเลย มันจะทำการรวม part เป็นอย่างนี้ นี่มันจะเป็นวงกลมอย่างนี้เลย แล้วมันจะสามารถทะลุได้นะ เนี่ยมันทะลุได้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูมันทะลุได้ อันนี้ผมปรับ unsure ไว้แล้ว ซึ่ง unsure เนี่ยมันจะไม่ตกอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่ปักมันก็จะร่วง เนี่ย เราสามารถทะลุเข้าไปได้ เพราะว่ามันถูกตัดแล้ว แต่มันก็จะมีบาง part ที่มันตัดแล้วมันจะมีแบบเหลี่ยมๆ ผมก็ไม่รู้ว่าการมันจะเหมือนอาการยังไงแบบ ผมอยากจะทำให้ดูแต่มันอยู่ใน map หลักผมด้วยดิไอแบบอาการแบบนั้นอะซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้เลย ถ้าเราตัดไปแล้วมันจะทะลุได้ แต่ถ้ามันจะมีอีกอาการนึง มันเป็นอาการอะไรก็ไม่รู้แบบตัดปุ๊บมันจะทะลุเข้าไปไม่ได้เลย อาการนั้นผมก็ไม่รู้กันคืออาการอะไร ถ้าเป็นก็นั่นแหละ เนี่ยที่ผมบอก ส่วนอาการนี้มันไม่ได้เป็น มันสามารถทะลุเข้าไปได้เลย และเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ อ้าว มันเปลี่ยนสีไม่ได้ ผมมีคำตอบมา ให้เราเลื่อน ลงมา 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 อันนี้เลย User Part Color กดคลิกไป นี่ มันจะเปลี่ยนสีให้เราแล้ว จริงๆมันเป็นสีหลักง่ายๆเป็นสีหลักของมันนั่นแหละ เราสมมติว่าเราจะเป็นสีนี้ สีแดงมั่ง สีขาวมั่ง เห็นไหมมันจะเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการ หรือวัสดุมันเปลี่ยนตามเราอยู่แล้ว เราเลือกได้เลย เนี่ยมันก็จะเป็นตามวัสดุของเราอยู่แล้ว ก็อย่างนี้นะ สอนตัด part ไปแล้วนี่ อย่างนี้ มา เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาตัด part เดี๋ยวผมตัดให้ดู1 part นะ ผมจะทำเป็นถนนแบบทางโค้ง มาดูกัน ถนนแบบทางโค้งเนี่ยจะทำยังไง ผมก็จะทำแบบนี้เลย ชึบ อย่างนี้ มันไม่โค้งใช่ไหม แต่ผมสามารถทำให้มันโค้งได้โดยการเอา part วงกลมออกมา ชึบ อย่างนี้ ผมจะทำไปด้วยความรวดเร็วเลยนะ เพราะผมสอนแล้ววิธีการตัดง่ายๆ ไม่ยาก เราก็ทำอย่างนี้เลย ส่วนตรงนี้เราก็หุบมันออกมา หุบให้มันแหว่งๆ เพราะตรงนี้จะเป็นทางโค้งของเรา อย่างนี้ ออกมาใช่ไหม แล้วก็เอา part เหลี่ยมๆมา ชึบ เอาไว้จุดกึ่งกลาง อย่างนี้ มันจะไว้อย่างนี้นะ แล้วก็ลงไปเลย ทะลุไปเลย ไม่อยากให้ทำแบบนี้ลงไม่ทำไม เพราะว่ามันเสี่ยงที่จะแบบเป็นแผ่นๆแบบเล็กมากๆ ไม่รู้แหละ แต่ถ้ามันเป็นขึ้นมาผมบอกไว้เลยว่ามันไม่สวยเอา ผมแนะนำให้แบบอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวฮะ เพราะว่า part เนี่ยมันไม่กระทบกับต่อ part อื่น ถ้าเราไม่ไปกดคลิกรวมกันนะ แต่ถ้าเรากดคลิกแค่2 part เนี่ย มันจะไม่กระทบ มันจะไม่ตัด part อื่นเลย เดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยนะ อันนี้ part ถูกตัดไปแล้วนะ เดี๋ยวผมเอาแบบให้จริงๆดีกว่า อันนี้ part ที่ยังไม่ถูกตัดนะ part ที่ยังไม่ถูกตัดเนี่ย ผมจะเอามาอย่างนี้ อย่างนี้นะ อันนี้คือ part ที่ยังไม่ถูกตัดนะ ถ้าเรากดรวม อันนี้คือรวมแล้วเสร็จใช่ไหม ปึ๊บ เห็นไหมมันตัดมันจะแหว่งไปหมดเลย แต่ถ้าเรากดอย่างนี้ จึ๊บ จึ๊บ แค่2 part นี้ กดตัด เห็นไหมมันจะไม่ได้กระทบต่อ part อื่น เพราะว่าเราไม่ได้กดคลิก ซึ่งมันเป็นระบบที่ safe อยู่แล้ว safe ดีมาก โอเค เอางี้เราก็ทำต่อเหมือนเดิมเลย ผมแนะนำให้มันเตลิดนะ แต่ไม่ต้องเตลิดเยอะมากก็ได้นะ มันจะใหญ่เกินไป part <laughs> โอเค ชึบ อย่างนี้ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็เอามาไว้ตรงเส้นศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางง่ายๆ จุดศูนย์สูตรตรงกลางนี้ หาไม่เจอ เอาไว้อย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราก็กดคลิกรวมเลย ปึ๊บ กดปึ๊บ มันจะตัดเป็นอย่างนี้เลย มันแปลกๆไหม แบบ part ไม่เท่ากันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ไม่น่าแปลกหรอกมั้ง <laughs> โอเค ไม่ใช่ปัญหา เพราะนั่นไม่ใช่ปัญหาของเรา ปัญหาจริงๆก็คือมันจะรวมกับ part เราโดนไหม ถ้ามันรวมได้ก็คือไม่มีปัญหาแล้ว นี่เอามารวมเลย ขยายมันฮะ ขยายเยอะขยายให้มันตรงนะฮะ ตรงนี้ ตรงแล้ว แล้วก็ให้นำขยับลงมาตึ๊บ นี่มันจะติดกันเป๊ะพอดี แล้วให้เรา มันยังแบบไม่สวยอ่ะ มันยังดูไม่ดีเลยอ่ะ เอาไงดีอ่ะ วิธีง่ายๆ เดี๋ยวปรับสีมัน โอ้ย ใช่ ลืม color user อันนี้ นี่มันจะเป็นถนนแบบโค้งๆอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน ดูดีเลยใช่ไหมล่ะ แต่ผมว่ามันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เอามันมาอีกที ตรงนี้ เดี๋ยวถ้าเราจะทำทางกั้นอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยกมันขึ้นมาจากพื้น แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น part กั้น เดี๋ยวทำ part กั้นก่อน มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ตรงนี้มันก็จะเหลี่ยม มันก็ไม่สวยอะใช่ไหม ตรงนี้ก็จะแบบ เฮ้ยมันไม่ได้อะมันก็จะแหว่งแหว่งตรงกลางอะผมมีวิธีแก้ก็ให้เราทำอย่างนี้เลย Ctrl D เพื่อเป็นการ Copy ซ้อนกัน ให้เราเอาลากมาให้ตรง ปึ๊บ อย่างนี้ลากให้ตรงเลย ลากมา ลากมา พอมันตรงเสร็จใช่ไหม ง่ายๆเลย ลากขึ้นไป ลากมันขึ้นไป แล้วก็อันเก่ามาด้วย อันเก่ามา แล้วก็ทำการ เฮ้ย ผมไม่เอาดีกว่า เพราะว่าถ้าเอาอันเก่ามา เราก็จะต้องตัด part ใหม่ เพราะฉะนั้นเรา Copy เลยดีกว่า Copy นี่เห็นไหมมันจะทะลุเป็น2อันแล้ว ส่วน part นี้ เพราะว่าตามที่ผมบอกฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวตัด เพราะฉะนั้นมันจะไม่มี และตัวนี้มันจะเป็นตัวถูกตัด เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะหายไปแทน เพราะฉะนั้นเราต้อง Copy มานะฮะ เราอันนั้นมาไม่ได้ เราต้อง Copy มันมา แล้วเราก็วางเลย วางซ้อนกันเลย ชึบ ทะลุกัน กดปุ๊บ ตรงนี้กลัวแหว่งหน่อย กลัวแหว่ง กลัวแหว่ง ชึบ อ่ะ โอเค มันต้องเยอะมากนะ เอานิดนึง เพราะว่าไว้มากก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันแหว่ง แบบ part จะไม่สมดุล กดตัดปุ๊บ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ลากมันลงมาเลย ลากมันลงมา ปึ๊บ นี่ มันก็จะ smooth อย่างนี้เลย ปึ๊บ เดี๋ยวเราวางให้ตรงก่อน แล้วก็ปึ๊บ ปรับสี ปรับอะไรให้ตรง อย่างนี้ปึ๊บ ปรับ part ตรงนั้นให้ตรง อย่างนี้ แล้วก็ลาก part นี้ลงมา นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับทุกคน นี่ มันจะโค้งดูดีอย่างนี้เลย นี่ มันจะเป็นโค้งอย่างนี้เลยนะ เนี่ย มันจะดูดีอย่างนี้เลย ส่วนทำไมตรงนี้มันแปลกๆเหรอ ก็เราไม่ได้ให้ทำให้มัน part มันติดกันเนาะ เนี่ย แล้วเราก็ลาก พอมันไม่ตรงเราก็ปรับให้มันตรง เห็นไหม แค่นี้เอง ปรับให้มันตรง แค่นี้มันก็จะเชื่อมต่อกันละ ต่อไป ตรงนี้ เฮ้ย มันยังเหลี่ยมอยู่เลยอะ ไม่ยากฮะทำเหมือนเดิมฮะ แต่เราอ่ะก็แค่ลากอันนี้มา ลากมาเลย ลากมา ลากมา ลากมันย้อนมา เอาให้มันตรงกับ part นะฮะ ไอ้ตรงนี้เนี่ย เอาให้มันตรงกับ part ลากมันมาให้ตรง เอาให้ตรงนะฮะ ถ้ามันไม่ตรงไม่ได้นะฮะ มันจะเบี้ยวเอา ลากให้มันตรง จึ๊บ นี่ เอาให้ตรงนะฮะ ถ้าเราไม่ตรงนี้มันก็จะแหว่งแหว่งนะฮะ มันจะแหว่งแหว่งอย่างนี้เลย เห็นไหมมันจะแหว่งอย่างนี้เลย ถ้าเราเอาให้มันตรงนะฮะ ค่อยๆทำไม่ต้องรีบฮะ เราจะกดชิปค้างแล้วก็ลากมันได้นะ นี่ กดชิปค้างแล้วมาลากมัน มันก็จะเป็นอย่างนั้นเลยฮะ แล้วก็อีกด้านนึงเราต้องดูให้ครบถ้วนนะฮะ จึ๊บ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย มันก็จะ smooth อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วเราก็เอา part นี่มาหลุดมัน จึ๊บ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้ามันไม่ตรงก็ คอยขยับ ขยับให้มันตรงๆ ชึบ นี่ เอาขยับให้มันตรง เห็นไหมมันก็ตรงละ ไม่ยาก ชึบ อันนี้ โอ๊ย ไม่เท่ากันด้วย ปรับให้มันเท่ากันก่อน ต้องคอยปรับให้มันเท่ากันอีก ชึบ นี่ก็เท่ากันละ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน ทำเหมือนกันเลย จึ๊บ อย่างนี้ตัด part เดี๋ยวไม่ใช่ อย่างนี้ ชึบ ให้มันเท่ากันอย่างนี้เหมือนกันเลย แล้วมันยังแหว่งอยู่ตรงกลางอ่ะ ทำยังไงหรอ ก็ นี่เลย เอา part สี่เหลี่ยมๆมาเลย ปึ๊บ ทำอย่างนี้เลย ปึ๊บ อย่างนี้เลย เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันดูดีเลยใช่ไหม แต่มันยังขาดอะไรไปอย่างนึงก็คือ มัน แหว่ง สำหรับคนที่แบบอยากจะไปวางบนพื้นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันแบบมันแหว่งมันดูไม่ดีเลยใช่ไหม เราก็ง่ายๆเลยฮะ เอาอันเก่ามา ลาก copy มันมานะ ไม่ใช่แบบเอามันมาทั้งดุ้นนะ ไม่ได้นะ เรา copy มันมาเสร็จใช่ไหม ให้เราลากติดไปเลย นี่เอาให้ชิดกันเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวมันเจ็บนะฮะ เอาชิดไปเลยนะฮะ ชิดอย่างนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ลากให้มันเท่ากันกับ part ที่มันอันนี้นะ หรือว่าจะไม่เอา ไม่ต้องเอาให้ผม ถ้าเป็นผม ผมไม่เอาดีกว่า จะเอาแบบนี้ เอาให้มันแบบตัด part ตรงนี้เข้าอ่ะ ชึบ แล้วจากนั้นเราก็เอาให้มันทะลุเลย ทะลุลงมา จากนั้นปรับ ปึ๊บ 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 เป็นอย่างนี้ ผมบอกไปแล้วว่ามันจะไม่ตัด part นี้อย่าลืม มันไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เพราะมันไม่ตัดอยู่แล้วถ้าเราไม่กดคลิก ผมสอนไปแล้วนะ อันนั้นอ่ะ ให้เราทำอย่างนี้เลย มันจะไปตัด part ข้างในแทน ชึบ นี้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เราตัดไปอย่างนี้เลย นี่ ชึบ ต้นดี อีกทีนึง ชึบ แบบนี้กดปุ๊บปุ๊บปุ๊บปรับเป็นสีแดง แล้วจากนั้นเราก็กดคลิก part ที่เราจะให้มันถูกตัด กดตัดปุ๊บเรียบร้อย เห็นไหมนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยมันก็จะถูกตัดออกมาเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม มันก็ถูกตัดแบบนี้ เห็นไหมตรงนี้มันจะถูกตัดออกไปนะ แต่มันไม่ใช่เรื่องปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่ายังไงอ่ะ ไอ้ขอบข้างๆเนี่ยมันก็จะกันใช่ไหมล่ะ เห็นไหมขอบข้างๆมันก็จะกันรอยที่มันถูกตัดไปแบบนั้น ใช่ มันเป็นแบบนั้นแหละ มันก็จะถูกกันออกไป แล้วไอ้ user color อยู่ไหน นี่ นี่ แล้วก็ปรับสีให้มันตรง อย่างนี้ก็เป็นอันเสร็จ ง่ายๆฮะ ไม่ยาก เราก็แค่เข้าใจเทคนิค หรือเราก็ลองทำดู แบบบางคนเอาเขาอาจจะทำแบบยังไม่เสร็จก็ได้ หรือแบบจะไม่ชินเท่าไหร่ก็จะทำนานหน่อย นี่เป็นเรื่องปกติฮะ เพราะว่าเราเพิ่งทำเป็นครั้งแรก บางทีเราอาจจะไม่ชินกับมันก็ได้ เราก็ค่อยๆทำไป เดี๋ยวเราก็ชิน บางทีเรา เอา part อื่นๆมาตัดรวมกันตัดได้นะฮะ เพราะว่า part ที่ถูกตัดไปแล้วเนี่ยมันสามารถตัดได้อีก เนี่ย อย่างเช่น part นี้ ยกตัวอย่าง เอา part สี่เหลี่ยมมา จะปัก anchor หรือไม่ปักก็ได้นะ มันเหมือนกัน มันเป็น part เหมือนกัน แล้วก็ทำอย่างนี้เลย มันถูกตัดไปแล้วนะปืนตัดมันอีก เนี่ย เห็นไหมมันก็ตัดได้ ไม่มีปัญหา เพราะว่ามันทำมาได้อยู่แล้ว เพราะ part เนี่ยเราสามารถตัดได้แบบอิสระ ซึ่งจะตัดยังไงก็ได้ แต่ขอให้โมเดลนั้นเป็น part ที่ไม่ใช่แบบนี้ เดี๋ยวผมหาให้ดู สมมติรถนะ มีไหม มีไหมตัวโมเดลแบบนั้นอ่ะ มี เนี่ย ห้ามเป็น part อย่างนี้เด็ดขาดเลยนะ เนี่ย ที่มันเป็นแบบเหมือนรูปโลกวงกลมวงกลมอย่างเงี้ย มันไม่สามารถตัดได้นะทุกคน เนี่ยแบบเนี้ย มันตัดไม่ได้นะ อันนี้พูดจริง มันตัดไม่ได้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันตัดไม่ได้ เนี่ยนะ มันจะเป็นวงกลมอย่างนี้เลยใช่ไหม ผมอยากตัดใช่ไหม ถ้าเราเอา part เนี่ย มาตัดอย่างเงี้ย มันตัดไม่ได้นะทุกคน ไม่เชื่อดู เนี่ยนะ ผมก็เส่งเข้าไปในล่างมาแล้วนะ ตึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม มันตัดไม่ได้นะ มันตัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูดีๆด้วยนะว่าไหนคือ part อะไรคืออันนี้ แต่ถ้าเราเอาเนี่ยมาตัดกับตัดมันได้ไหม มาลองดู จะได้รู้ว่าตัดได้ไหม ตัดไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ part ตัวนี้จะไม่สามารถตัดได้เลย เพราะมันไม่ใช่ part 100% มันคือโมเดลที่แบบเอามาจาก ที่อื่น ไม่ใช่แบบเป็น part หลักๆของ Roblox เพราะว่านี่เป็น part หลักของ Roblox มันเลยถูกตัดเป็นอย่างนี้ได้เห็นไหมมันเป็น part เพราะฉะนั้น ดูดีๆนะฮะ ก่อนที่จะตัด part ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับคนที่ไม่รู้หวังว่าจะเอาความรู้ที่ผมให้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะฮะ ซึ่ง ผมก็ตอนแรกผมก็ไม่เป็นหรอกนะ เพราะว่าผมก็ไปดูกับช่องอื่นมาจะเป็นแบบ ช่องต่างชาติมั่งบางคนเขาอาจฟังไม่รู้เรื่องเลย ผมมาอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่ต้องการจะสร้างสรรค์ผลงานอะไรที่เราต้องการ หรือว่ายังไงก็ตามแหละ ที่เราอยากจะตัดให้มันเป็นรูปโค้งๆหรือว่าจะตัดให้มันเป็นรูอะไรก็ได้สามารถทำได้ เพราะว่ามันไม่ยากเลย ก็ตามที่ผมสอนไปนะฮะ สำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรมาก ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ